หนี้สินล้นพ้นตัว อธิษฐานสั้นวันละ1 บาท หลวงปู่ให้หมดหนี้หมดสิน คนเหนือดวง ท่านผู้ฟังคะ หากเอ่ยถึงหลวงปู่มหาศิลาแล้ว พระเกจิที่กำลังโด่งดังเป็นที่ศรัทธาของมหาชนในขณะนี้ ทั้งในเรื่องของญาณอย่างรู้ เรื่องของเครื่องรางของขลัง หรือแม้แต่เรื่องของวัดปฏิบัติ ในคลิปนี้บัวบูชาขอหยิบยกคำสอนของท่านที่เมตตาสอนลูกศิษย์และลูกศิษย์ได้นำมาเผยแพร่เอาไว้ มาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ Facebook YOTE ODYSSEY ได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 เวลา 13:55 น.ในกลุ่มปู่มหาศิลาสิริจันโท บารมีสิริจันโทเอาไว้ว่า บทความนี้สำคัญอยากให้ท่านได้อ่านครับ ความสำคัญของการชำระหนี้สงฆ์บทสรุปส่งท้ายตามความเข้าใจของข้าพเจ้าเอง ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีและปลื้มปิติกับทุกท่าน ที่ได้รู้จักได้ร่วมทำบุญ ได้ร่วมทำงานถวายพระคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ข้าพเจ้าขอน้อมโมทนาในทุกบุญกุศลกับทุกท่านด้วยใจอันปิติยิ่ง ข้าพเจ้าได้พูดคุยรับฟังเรื่องราว หรืออ่านบทความต่างๆที่ทุกท่านได้แสดงความรู้สึกรักและศรัทธาในพระคุณหลวงปู่ในหลากหลายรูปแบบ ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า พระคุณหลวงปู่ท่านเป็นเนื้อนาบุญอันเอกอุ องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา และหลวงปู่กำลังตามลูก หลาน บริวาร และทุกๆท่านที่เคยมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ในการก่อนมา เพื่อที่ท่านจะได้สงเคราะห์ทุกๆท่านเต็มกำลังความสามารถ และบุญบารมีที่พระคุณหลวงปู่มี และตามกำลังบุญวาสนาของแต่ละคนที่สั่งสมมา ทุกท่านเคยสงสัยบ้างไหมว่า ทำไมวัตถุมงคลของพระคุณหลวงปู่จึงมีประสบการณ์มากมาย ในความเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นว่า พระคุณหลวงปู่ได้อาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และพระอริยสงฆ์ทุกๆองค์ รวมถึงบุญบารมีของพระคุณหลวงปู่ ที่เคยสั่งสมมาอย่างบริบูรณ์แล้ว มาร่วมอธิษฐานและแผ่บารมีลงสู่วัตถุมงคลของหลวงปู่ในทุกๆรุ่น โดยไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง เพราะพระคุณหลวงปู่ยังฝากให้พรหมเทวดา ช่วยดูแลปกปักรักษาวัตถุมงคลของท่านทุกองค์ ดังนั้นเมื่อผู้รับไปมีความศรัทธาอย่างแท้จริงในพระคุณหลวงปู่ ย่อมปรากฏปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆกันไป ตามกำลังบุญวาสนาของแต่ละท่าน ไม่แน่ใจว่า ทุกท่านรู้สึกเหมือนข้าพเจ้าหรือไม่ พระคุณหลวงปู่ท่านได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เมตตาไม่มีประมาณ สงเคราะห์ทุกท่านที่ศรัทธาอย่างเต็มกำลัง เป็นไปได้ไหมว่า พระคุณหลวงปู่กำลังทำทุกอย่างทิ้งทวนไว้ในภพชาติสุดท้าย เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านจงอย่าประมาทในการใช้ชีวิต และสั่งสมบุญกุศล และคุณงามความดีต่างๆเท่าที่จะทำได้ ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ดังที่พระคุณหลวงปู่ท่านได้ทำไว้เป็นแบบอย่างที่ชัดเจน ให้ทุกท่านได้ประจักษ์แล้ว ทำไมข้าพเจ้าจึงมีความรู้สึกว่าพระคุณหลวงปู่ไม่ปรารถนาการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ภาพนั้นยังติดตราตรึงใจในความรู้สึกของข้าพเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้ และเป็นภาพแรกที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกศรัทธา พระคุณหลวงปู่ขึ้นมาโดยทันที ภาพนั้นคือ ภาพที่มีบุคคลท่านหนึ่งกำลังก้มลงล้างเท้าหลวงปู่ และมีอรรถธรรมดังนี้ วันเกิดเหรอ เป็นวันไม่ดีหรอก วันไม่เกิดสิวันดี ที่หนีที่ปฏิบัติอยู่ก็เพราะหนีวันเกิด และข้าพเจ้าขอนำอรรถธรรมที่พระคุณหลวงปู่ได้ถ่ายทอดไว้ ให้ทางคุณชนะวุฒิอุทโธ ที่เกี่ยวกับวันเกิดไว้ดังนี้ วันเกิดเป็นวันไม่ดี วันไม่เกิดสิดีกว่า วนเวียนภพชาติมากว่าจะปฏิบัติให้ลงใจได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะอยากมีวันเกิด เพราะอยากมีวันไม่เกิดต่างหากล่ะ วันไม่เกิดเป็นมงคลสูงสุด ทุกท่านทราบหรือไม่ กรรมหนี้สงฆ์เป็นกรรมที่ละเอียดอ่อนมาก อย่างเช่น การที่เราขอหรือใช้ให้พระคุณหลวงปู่เมตตา จารอักขระลงบนเหรียญ แผ่นยันต่างๆ หรือแม้แต่การจารกระหม่อมก็ดี นี่ก็ล้วนเป็นหนี้สงฆ์ การที่เราเข้าวัดและเดินเหยียบดิน และดินได้ติดรองเท้าของเราออกมานอกวัดโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็ล้วนเป็นหนี้สงฆ์ แต่ที่พระคุณหลวงปู่สงเคราะห์ให้ทุกๆท่านก็ด้วยความเมตตาอย่างหาประมาณไม่ได้ พระคุณหลวงปู่ท่านเป็นเนื้อนาบุญให้ทุกๆท่านมาพึ่งพา มาร่วมสร้างบุญกุศล ดังนั้นเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดพระคุณหลวงปู่ ขอให้ทุกท่านสำรวมกาย วาจา ใจ อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากการอยู่ใกล้ชิดพระอริยสงฆ์หากเป็นบุญก็ได้รับบุญมากมายมหาศาล หากเป็นบาปก็หนักหนาสาหัสเกินบรรยาย พระคุณหลวงปู่ได้เน้นย้ำเรื่องความสำคัญของการชำระหนี้สงฆ์เป็นอย่างมาก โดยขอให้ทุกท่านตั้งพานหรือกระปุกออมสิน1อัน และระบุชัดเจนว่า เงินนี้จะนำไปถวายเพื่อชำระหนี้สงฆ์โดยเฉพาะเจาะจง และขอให้ทุกท่านทำบุญชำระหนี้สงฆ์อย่างน้อยวันละ1 บาท โดยให้ตั้งจิตอธิษฐานหรือเปล่งวาจาออกมาว่า เงินนี้ลูกขอน้อมถวายเพื่อชำระหนี้สงฆ์และเมื่อทุกท่านรวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่ง ก็ให้โอนเงินนี้ไปทำบุญหรือถวายเป็นการชำระหนี้สงฆ์ที่วัดใดก็ได้ แล้วแต่ที่ทุกท่านสะดวก อย่างน้อยก็เป็นการปิดอบายภูมิให้ตัวเราเอง ข้าพเจ้าขอน้อมกราบในมหาเมตตา ที่พระคุณหลวงปู่ได้ห่วงลูกหลานบริวาร และผู้มีจิตเคารพศรัทธาอย่างพระคุณหลวงปู่ในทุกๆด้าน ท่านตั้งใจสงเคราะห์ในทุกๆด้านเท่าที่ท่านจะช่วยสงเคราะห์ให้ได้อย่างแท้จริง กราบกราบกราบพระคุณหลวงปู่ด้วยหัวใจ สาธุ สาธุ สาธุครับ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญกุศลจากธรรมทานนี้ บูชาพระคุณหลวงปู่มหาศิลาเป็นที่สุด ท่านผู้ฟังคะ การชำระหนี้สงฆ์นั้น หลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านได้เมตตาสอนลูกศิษย์ลูกหาในการตอบปัญหาธรรมเอาไว้สอดคล้องกันว่า ผู้ถามถามว่าทำกรรมอะไรถึงลงอเวจีคะ หลวงพ่อเมตตาตอบว่า อเวจีนี่ทำกรรมหนักมากมันถึงจะลง ก็มีอนันตริยกรรม อาจินกรรม ขโมยของสงฆ์ของสงฆ์นี่แตะนิดเดียวลงอเวจีเลยนะ แม้แต่เศษเล็กๆ เรื่องอนันตริยกรรมเช่นฆ่าพ่อแม่ฆ่าพระอรหันต์ยุให้สงฆ์แตกกันเป็นต้น พญายมมาบอกหลวงพ่อว่า ทุกท่านอย่าได้ทำเด็ดขาด ท่านช่วยไม่ได้เลย ส่วนอาจินกรรมเช่น แม่ครัวทุบหัวปลาแกงเป็นประจำเป็นต้น สำหรับขโมยของสงฆ์หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างให้ฟังดังนี้ หลวงพ่อมีญาติพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายกในตอนต้นก็ดี ซื่อตรงต่อการทำบุญการกุศล แต่มาตอนกลางๆมือถึงท้ายมือไม่ค่อยดี เริ่มหยิบแล้ว ที่แรกก็เป็นทายก ต่อมาก็เป็นทายัก ของอะไรดีๆก็ยักเอาไปเสียบ้าง เอาไว้ให้ลูกให้เมียเอาไว้เป็นประโยชน์ส่วนตนเสียบ้าง ของที่เขาจะถวายสงฆ์เขาตั้งใจจะทำอาหารถวายสงฆ์เนื้อดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง แกงดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง บางทีไม่ยกของสด ไอ้ของที่สำเร็จรูปที่เขาไม่ทันจะถวายพระ ก็ยักเอาไว้เสียบ้าง ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายักแบบนี้ ตายแล้วลงนรก สิ้นระยะเวลาหนึ่งกับพ้นจากนั้นแล้วก็มาตกยมโลกียนรก คือผ่านนรกบริวารสี่ขุม แล้วก็มาตกโลกียนรกตามลำดับ มาเป็นเปรต11จำพวก สุดท้ายก็เป็นเปรตพวกที่16สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้ จำไว้นะของสมบัตินิดหนึ่งนะแม้จะเป็นก้อนดินก้อนหนึ่ง กระเบื้องหักๆก้อนหนึ่งก็ตาม ถ้าเราถือเอาเข้าบ้านด้วย อาการของขโมยเสร็จเสด็จไม่เหลือ ลูกหมากรากไม้ที่มีอยู่ในวัด เราจะไปขอเด็กขอพระไม่มีประโยชน์ ของสงฆ์สงฆ์ต้องประชุมกัน เมื่อประชุมกันแล้วตกลงกันว่ายังไง ต้องปฏิบัติตามนั้น ขายหรือให้ใครต้องปฏิบัติตามนั้นนะ แม้แต่ดอกไม้บูชาพระก็เหมือนกัน ถ้าท่านผู้ปลูกยังมีชีวิตขอเฉพาะท่านได้ ถ้าท่านผู้ปลูกตายไปแล้วหรือสึกไปแล้ว อันนี้เป็นของสงฆ์ ต้องเป็นเรื่องของสงฆ์วินิจฉัย ไม่ใช่พระองค์ใดองค์หนึ่งเป็นผู้ให้ หรือไปขอกับเด็กวัด อันนี้ไม่ถูกต้อง ลงอเวจี และอีกเรื่องหนึ่งกากับเปรต สมัยที่เกิดเป็นกา แย่งข้าวในขันที่เขานำไปจะถวายพระ ข้าวสุกนั้นเขานำไปยังไม่ถึงพระ ยังไม่ใช่ของสงฆ์ จะถือว่าเป็นของชาวบ้านก็ไม่ได้ เพราะเขาตั้งใจถวายสงฆ์แล้ว กรรมเล็กน้อยเพียงเท่านี้ ตายไปแล้วไปลงอเวจี แถมมาเกิดเป็นเปรต ผู้ถามถามว่าหลวงพ่อครับ คนที่กินข้าวที่พระอนุญาตแล้วทำไมถึงตกนรก และพระที่ให้ก็ต้องตกนรกด้วยครับ หลวงพ่อตอบว่า ถ้าอาหารที่พระให้ต้องเป็นของญาติโยมที่ถวายเฉพาะองค์นั้นไม่มีโทษแน่ แต่ที่เป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอาหารที่เขาถวายเป็นของส่วนกลาง คือเป็นของสงฆ์ ของสงฆ์นั้นพระองค์ใดองค์หนึ่งไม่มีสิทธิ์ให้ นอกจากสงฆ์จะประชุมตกลงให้พระนั้นเป็นผู้จ่ายแทนสงฆ์ ตัวอย่างของสงฆ์เช่น อาหารวันพระที่มีข้าวใส่บาตรเหลือมากๆ แล้วทายกใส่ถ้วยเอาไปกินบ้าน โดยที่คณะสงฆ์ไม่มีส่วนรู้เห็น อย่างนี้ แม้แต่เจ้าอาวาสเองยังไม่มีสิทธิ์ให้ตามลำพัง บางทีกินอาหารที่พระฉันเหลือ ถ้าพระอนุญาตแล้วไม่มีโทษ สำหรับโยมที่ไปในงาน ทางวัดเขาตั้งใจเลี้ยงก็ไม่เป็นไร แต่บางท่านก็หยิบของที่พระฉันแล้วเอามาเฉยๆ บางท่านก็ขอเอาดื้อๆ ให้หรือไม่ให้ก็ตาม ออกปากขอแล้วยกไปเลย พระยังไม่ทันอนุญาต ท่านทายกประเภทนี้ ท่านช่วยยกคนที่กินกับท่านลงอเวจีแบบสะดวก เมื่อจะขอต้องดูว่าอาหารมากไหม ถ้ามากจนเหลือเฟือ ก็ขอให้พระท่านให้ตามความพอใจของท่าน เพราะท่านอาจมีกังวลนำอาหารไปให้ใครก็ได้ ที่ท่านมีภาระต้องเลี้ยง ถ้าถือเอาตามความพอใจก็ต้องถือว่าแย่งอาหารจากพระมีโทษ 100% และอาหารถวายพระพุทธรูปก็เหมือนกัน อาหารประเภทนี้ ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อล่อให้ทายกลงอเวจีสะดวกสบายมาก อาหารที่เขานำมาวัด เขาตั้งใจถวายพระสงฆ์ การนำไปถวายพระพุทธรูปนั้นเป็นความดี เพราะเป็นพุทธานุสติด้วย เป็นพุทธบูชาด้วย แต่อาหารประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มาก เพราะพระพุทธรูปไม่ได้ฉัน ท่านจะฉันหรือไม่ฉันก็ตาม อาตมาคิดว่าทายกทายิกาไม่มีสิทธิ์จะกิน หลายวัดหรือส่วนใหญ่ ทายกมักจะเอาอาหารดีๆและมากๆ ไปทุ่มเทถวายพระพุทธรูป เมื่อพระฉันเสร็จแล้วต่างก็ยกเอามากิน ตอนนี้ไม่ถูกด้วยประการทั้งปวง ต้องเอาไปถวายพระตอนเพลถึงจะถูก ทายกทายิกาจะกินได้เฉพาะอาหารที่เหลือ เป็นเดนจากพระฉันเท่านั้น ไม่มีสิทธิสถาปนาตนเองเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธรูปแต่ประการใด รวมความว่าของที่ถือว่าเป็นของสงฆ์นั้น คือของในวัดทุกประการที่เขาถวายเป็นของสงฆ์แล้ว แม้แต่ดอกไม้ผลไม้ในวัด เศษไม้ที่คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว เอามาทำฟืนบ้าง ทำอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆบ้าง จงอย่าคิดว่าไม่มีบาป แม้แต่เศษกระเบื้องที่ทิ้งแล้วก็เป็นของสงฆ์มีผลเสมอกัน เว้นไว้แต่ดอกไม้ผลไม้ที่พระหรือท่านผู้ใดปลูกในวัด ถ้าท่านเจ้าของยังอยู่ในเขตวัดนั้น และท่านอนุญาต อย่างนี้เอามาได้ไม่บาป เพราะท่านเจ้าของมีสิทธิ์สมบูรณ์ให้ได้ รับมาได้ไม่มีโทษ ถ้าท่านผู้ปลูกออกไปจากวัดนั้นหรือตายไปแล้ว ของนั้นเป็นของสงฆ์โดยตรง ไปเอามามีโทษตามกำลังบาป ขโมยของสงฆ์และอีกประการหนึ่ง วัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ แต่มีสภาพเป็นวัด กับที่ของสงฆ์ที่เป็นไร่นาไปแล้ว ไม่มีสภาพเป็นวัด ถ้าเราไปนำมานิดเดียว แม้แต่หญ้าต้นเดียว เขาถือว่าเป็นหนี้สงฆ์ อันนี้อันตรายมาก สมัยหลวงพ่อปานท่านก็แนะนำให้คนชำระหนี้สงฆ์บาทสองบาทสลึงสองสลึง บางคนไม่มีเงินมาทำงานแทน ทำอะไรก็ได้ไม่บังคับ คือได้ยากก็ตามไม่เอาค่าแรง ผู้ถามถามว่าหลวงพ่อครับ พระเครื่องที่เขาไปขโมยมา แล้วเราเอามาห้อยคออย่างนี้จะบาปไหมครับ หลวงพ่อตอบว่าเดี๋ยวก่อน พูดเรื่องพระเครื่อง ก่อนพระที่คุณห้อยน่ะไม่มีเครื่องหรอก พระเครื่องต้องอย่างฉันนี่เดินได้ วิ่งได้ใช่ไหม อย่างนั้นเขาไม่เรียกพระเครื่อง เขาเรียกพระห้อย เขาขโมยมาจากใครล่ะ ผู้ถามก็ไม่ทราบแน่ครับ อาจจะขโมยเจาะกรุมาก็ได้ หลวงพ่อเสร็จไอ้นี่พังแน่ ผู้ถามอย่างนี้จะบาปไหมครับ หลวงพ่อรับของโจรมันก็บาปสิ ผู้ถามแต่ถ้าเราไม่ทราบนี่คงไม่เป็นไรนะครับ หลวงพ่อเราไม่ทราบก็บาป เราทราบก็บาป ไอ้บาปนี่เขาแปลว่าชั่ว คนไปขโมยมาจากกรุ กรุมันเป็นของสงฆ์ ลักษณะของอาการมันเป็นของชั่ว ถ้าเราเอาของชั่วมาอยู่กับเรา เราก็ชั่วด้วย อย่างในมงคลสูตรข้อหนึ่งท่านบอกว่า อเสวนาจะพาลานัง อย่าคบคนพาล ถึงแม้ตัวเราจะไม่พาล ถ้าเราเดินกับคนพาล เขาก็คิดว่าเราผ่านไปด้วย และท่านก็มีข้อเปรียบเทียบ ท่านบอกว่า ใบตองนี่ ไอ้ความเน่าของเนื้อสัตว์มันจะไม่ซึมลง แต่ว่าถ้าเราเอาใบตองห่อของเน่า แล้วเอาของเน่าทิ้งไป แต่กลิ่นเน่าเหม็นมันยังติดใบตองอยู่ ทีนี้การรับของโจร ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ ก็ต้องถือว่าเราร่วมมือด้วยโดยไม่เจตนา ก็ต้องเอาเหมือนกัน ผู้ถามของหนูก็มีพระที่ขโมยมาเหมือนกันค่ะ เป็นพระบูชา แต่ว่าอยากเอาไว้ที่บ้านเอาไว้บูชา ถ้าเราชำระหนี้สงฆ์จะได้ไหมคะ หลวงพ่อ ทีนี้วิธีชำระหนี้สงฆ์เขาให้มีค่าเสมอของเดิมนะ เสมอของเดิมหมายความว่าไม่ใช่พระรุ่นแบบนี้เหมือนกับอย่างเขาเล่นกันนะ เขาไม่ใช้นะ ไปดูว่าที่ร้านเจ๊กหน้าตักขนาดนี้เขาขายเท่าไหร่ แล้วเอาเงินไปชำระหนี้สงฆ์ตามราคานั้น ถ้ามากกว่านั้นไม่เป็นไรนะ เท่านั้นก็ใช้ได้ เอาไปวัดใดวัดหนึ่ง ขอชำระหนี้สงฆ์ ขอมอบเงินจำนวนนี้ และขอเอาพระไปบูชาก็เท่านี้แหละ เป็นอันว่าไม่มีอะไรผิด ใครก็ตามได้รู้อย่างนี้ก็ใจเสียแล้ว เวลาไปเอามาไม่รู้เท่าไหร่ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ก็มีคนหัวดี กล้าถามหลวงพ่อว่า ถ้าจะชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมดตั้งแต่ที่เคยทำมาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้จะทำอย่างไร เขาจึงได้รู้เรื่องการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ขึ้นมา ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครเชื่อก็น้อมนำไปพิจารณาปฏิบัติ ไม่เชื่อก็เลื่อนผ่าน ถือว่าฟังนิทานก็ได้ แต่สำหรับบัวบูชาแล้วเชื่อค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง เราจะมีนิพพานเป็นที่ไป สาธุ